สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดเป็น แรริตี้ นะครับ เดี๋ยวจุดก่อนว่า กระดาษเรามันอยู่ในกล้องได้แค่ไหน อ่ะ เป็น แรริตี้ ในชุดที่ มีหมวกกันน็อกสวมโรลเลอร์เบดนะครับ แต่ว่าคงไม่เห็นโรลเลอร์เบดเนาะ เพราะว่ามันแค่ครึ่งตัวก็วาดเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งของหน้า แรริตี้ น่าจะเป็นแหลมแหลม มันก็แหลมเหมือนกันทุกตัวเนาะ เรื่องนี้ จมูก แล้วก็ปาก แล้วก็ตานะครับ ตาของ แรริตี้ ก็จะคล้ายๆกับตัวอื่นๆเนาะ แต่ว่ามันจะมีแบบระบายสีตา สีเปลือกตาด้านบนนะครับ ทีนี้ก็มีอะไรต่อล่ะ มีผมมาด้านหน้านะครับ อืม เอาวาดตาต่อให้เสร็จดีกว่า นะครับ วาดเป็นเหมือนไข่นะครับ เสร็จแล้วเราค่อยมาแบ่งครึ่ง เพื่อเป็นขนตาแล้วก็วาดตานะครับ อ่า ต่อมาก็จะวาดเป็น เอาเป็นมีหมวกกันน็อกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยวาดผมทับ หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกก็จะใหญ่กว่ากะโหลกไปนิดนึงนะครับ แล้วหมวกกันน็อกก็จะมีหูเหมือนแมว ต่อมาก็วาดผมนะครับ ผมของ แรริตี้ วาดเป็นยังไงดี พอดีรูปที่ ข้อมูลรูปที่ได้มามันเป็น ด้านข้างเนาะ แต่ว่าอันนี้จะวาดเป็นแบบหน้าเอียงๆ ก็เลยต้องมาคิด ผมเอาเองนะครับ เพราะว่าวาดหน้าด้านข้างๆมันดูไม่ค่อยสวยนะครับ มุมที่สวยที่สุดของการวาดรูปคือมุม สี่สิบห้า องศา อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาคิดเอาเองแล้วกัน น้องๆที่มาดูคลิปก็ ช่วยกัน คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์นะครับ คอมเมนต์ดีๆนะครับ อย่า อย่าคอมเมนต์ให้มัน หยาบคายหรือว่าคอมเมนต์ทะเลาะกันนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์หยาบคายหรือทะเลาะกันก็จะลบทันทีนะครับ ไม่เก็บเอาไว้แล้วบางครั้งก็จะ ถ้าหยาบคายมากๆอาจจะบล็อกนะครับ ไม่ให้มาคอมเมนต์ในช่องนี้อีก เพราะเมื่อกี้เจอ คอมเมนต์มาแบบไม่ได้เกี่ยวกับ คลิปเลย มาถึงด่าพ่อเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยดีเนาะ จริงๆก็ไม่อยากให้ค่าให้ราคากับคนพวกนี้หรอก อาจจะ ได้รับการสั่งสอนมาไม่ค่อยดีนะครับ ดังนั้น ในนี้ขอให้เป็นคนดีๆเนาะ เอาไว้ คุยกันหัดวาดรูปกัน อ้าว ต่อมาเราก็มา วาดในส่วนของตัวนะครับ เราก็จะวาดจนถึงหัวไหล่ก่อนนะครับ แล้วก็ เอียงเฉียงลงมาเป็นตัวนะครับ ก็จะมีหน้าอกนิดนึง แล้วก็ ออกมาเป็นสะโพกนะครับ จากเอว ชุดก็ พอเราได้ ส่วนของลำตัวแล้วเราอาจจะวาดชุดต่อได้นะครับ ชุดก็จะเป็นเสื้อแขนกุดเนาะ แล้วก็มีผ้าพันคอ ต่อมาวาด วาดแขนนะครับ ก่อนที่เราจะไปวาดแขน เราก็จะวาดเป็น โครงสร้างก่อนนะครับ เราจะวาดมือมาเท้าเอวตรงนี้ แล้วก็เป็นแขนออกมานะครับ คราวนี้ก็จะมีเป็นสนับศอก ใส่เข้าไป แล้วก็เป็นถุงมือนะครับ แขนเป็นแขนรีบๆเล็กๆหน่อยก็ได้นะครับ สำหรับการ์ตูนเรื่องนี้จะเป็นแขนเล็กๆ ต่อมาก็เป็นผมด้านหลังนะครับ ผมด้านหลังจะเป็นผมแบบ ม้วนไปม้วนมาเนาะ เป็นตัวละครที่ มีผมน่าปวดหัวมาก จะวาดยังไงดี ม้วนมาอย่างนี้ เราจะไม่เห็นท่าม้วนของผมตัวนี้นะครับ เพราะว่า มันจะถูกแขนและอันนี้บังนะครับ แขนและตัวบังอยู่ เดี๋ยวจะพยายาม จัดออกไปนะครับ ให้ ให้ได้เห็นว่า มันม้วนอยู่นะครับ อ่ะ มือข้างนี้ทำอะไรดีเอ่ย มือข้างนี้ก็เป็นแบบ แบมือขึ้นด้านบนแล้วกัน ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็ทำเป็นท่า ท่าอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เสื้อ มาเก็บรายละเอียดของเสื้อกันต่อนะครับ เสื้อก็จะ เป็นเสื้อเอวลอย แล้วก็ เป็นกางเกง เหมือนเรียลลิตี้ไหมเนี่ย ดูแล้วแปลกๆนะครับ แต่ก็ ข้อมูลมันประมาณนี้อะเนาะ ไม่รู้จะทำยังไง เลือกไม่ถูก แต่ว่าตอนนี้ยังมีสติสตางค์ดีนะครับ ยังแบบพอวาดได้ อ้าว ต่อมาเรามาตัดเส้นกันนะครับ ตัดเส้นขอบ ด้วยปากกาเส้นใหญ่นะครับ ปากกาเส้นใหญ่ของเราก็ หมึก จะไปแล้วนะครับ ว่าจะไปซื้อปากกามาใหม่ก็ ฝนตก ไปไหนไม่ได้นะครับ ฝนตกน่ากลัวมาก น้องๆคนไหนที่ที่บ้านฝนตก ทั้งวันแบบนี้ก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ถ้าตากฝนมาก็อย่าลืมนะครับ ไปอาบน้ำสระผมให้เรียบร้อย จะได้ไม่เป็นหวัดนะครับ อันนี้ตัดเส้นจะขีดเส้นช้าๆนะครับ เพราะว่า ถ้าขีดเร็วหมึกมันหมดนะครับ หมึกมันจะเป็นหมึกแห้งๆ คลิปนี้ก็อาจจะช้าไปด้วยนะครับ อ่ะ ต่อมาใช้ปากกา เส้นที่เล็กลงนะครับ วาดในส่วนของรายละเอียดด้านในนะครับ มันเล็กลงมันก็เล็กเล็กลงเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ค่อยๆเก็บไปนะครับ วาดช้าๆ เพราะว่า หมึกของปากกาอันนี้มัน แห้งช้านะครับ เดี๋ยวมันจะเหมือนตัว ดีเจพรทีเมื่อวานนะครับ ที่ เอาซะเกือบแย่เลย เลอะนะครับ มีใครติดตามทุกวัน ไหมเนี่ย จริงๆไม่น่าพูดถึงวันนู้นวันนี้เนาะ เพราะว่า ถ้าน้องๆมาดูย้อนหลังเดี๋ยวจะ งงว่าอะไรเนี่ยพูดถึงวันไหน ผมยาวลงมา ผมตรงนี้ก็วาดมั่ว คราวนี้ก็เป็นตานะครับ เอาละ ตาอีกข้างหนึ่งนี้คิดหนักเลยนะ เพราะว่ามันจะเลอะนะครับ ต้องไปวาดตรงอื่นรอให้มันแห้งก่อนนะครับ งั้นวาดตรงนี้ให้เสร็จเลย ขนตา จมูก ปาก อ่ะ วาดตรงอื่นรอนะครับ มาวาดตรงผ้าพันคอนะครับ ผ้าพันคอ ค่อยๆวาดไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหมึกที่ยังไม่แห้งมันจะทำให้ภาพเราเลอะเนาะ มาเก็บรายละเอียดที่มือกับถุงมือก่อนแล้วกัน เออยิ่งออกซ้ายมาเรื่อยๆ ออกซ้ายมาเรื่อยๆสนับศอกนะครับ ถุงมือ แห้งแล้วยัง น่าจะแห้งละ ก็มาวาดเป็นขนตาอีกข้างหนึ่งนะครับ ขีดออกมา แล้วก็เป็นขนตานะครับ ขนตา แล้วก็ ตาดำนะครับ ระบายตาดำไปก่อนเลย เสร็จแล้วนี่ก็เป็นตาดำชั้นนอกนะครับ ที่มันจะเป็นสีฟ้านะครับ นี่ก็เป็น ตาดำชั้นด้านในนะครับ จริงๆปากกานี้ถ้าเรา ระบายซ้ำที่เดิมบ่อยๆ จะทำให้กระดาษเป็นขุยนะครับ เพราะว่าปากกาหมึกมันจะชุ่มอยู่ที่ด้านหน้าของกระดาษ แล้วถ้าเราไปขีดบ่อยๆ ก็เหมือนกับเราไป พยายามขูดให้มัน อัน ขูดให้มันแบบเป็นขุยขึ้นมานะครับ ลอนผม วาดตรงไหนได้ โดยที่ไม่ทำให้ ตรงอื่นเลอะก็วาดไปก่อนนะครับ มีตรงไหนอีก ต่อมาก็แขนละกัน มือ กระโปรง ต่อมาก็ วาดส่วนที่เป็นผมม้วนๆนะครับ ผมม้วนๆของแรริตี้ มีตรงไหนที่ยังไม่แห้งไหม มีตรงไหนจะเลอะไหม แรริตี้รูปนี้คงจะผ่านได้อย่าง รอดปลอดภัยนะครับ ขาวสะอาด สำหรับการ วาดและตัดเส้นแรริตี้ ตอนนี้ก็จบแค่นี้นะครับ Cutie Mark ไม่เห็นนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาระบายสีกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ